คิงก่อนบ่ายเผยความลับอยู่รอดมาได้เพราะสิ่งนี้ เจอผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันสำหรับนักแสดงตลกคิงณภัทรหรือคิงก่อนบ่าย เนื่องจากงานในวงการบันเทิงยังไม่สามารถทำได้ปกติ รวมถึงกิจการขายอาหารทะเลของตัวเองมียอดขายที่ลดลง แต่เจ้าตัวก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ตลอดโดยล่าสุดคิงก่อนบ่ายเผยความลับที่หลายคนไม่รู้ว่าทุกวันนี้อยู่รอดมาได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอะไร โดยคิงได้โพสต์ภาพข้อความแชทไลน์ที่ชูเกียรติเอี่ยมสุขหรือนุ้ยเชิญยิ้ม ส่งสลิปการโอนเงินมาให้จำนวน 10,000 บาท เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 64 พร้อมส่งข้อความตามมาว่า ติดตัวไว้ใช้จ่ายคิง ฝากซื้อขนมให้หลานด้วย พร้อมกันนี้ตลกรุ่นน้องคิงก่อนบ่ายได้เขียนแคปชั่นกำกับไว้ว่าที่อยู่รอดมาได้ก็เพราะนี่แหละ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆ ที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักและมีน้ำใจของนุ้ยเชิญยิ้มและตั๊ก ศิริพรกันอย่างมากมาย รวมไปถึงตลกรุ่นใหญ่อย่างโน้ตเชิญยิ้มก็ส่งอีโมจิหัวใจให้ถึง 3 ดวงเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ